ดูหน่อย ไหนติดชื่อ ไหนดูชื่อหน่อย เฮ้ยมองไม่เห็น โอ้กลับหัวไหนช้อนอ่ะ ดูช้อนด้วย ช้อนไม่ได้ติดเหรอ เออ ปิดฝา ปิดได้ไหม นี่ เอาลงไปเตรียมไว้แล้ว เอาไปเตรียมใส่ของไว้แล้ว
ไม่อะ
พร้อมหรือยัง
ยังไม่พร้อม
พร้อมหรือยัง
ยัง สี
เอาสีอะไร
แด ง
เอาหยิบเอา
สีแดง
อันนี้เหรอ
อย่างอันเนี้ย สับ ฝาเหรอฝาปิดด้วยเหรอ
ใช่
แล้วก็ว่าเนี่ย
เอาไปใส่น้ำเอาไปเตรียมไว้ใส่เนี่ย วางโต๊ะกินข้าว
โอ้ย เปิดให้ ปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อย โอ้ แค่ถึง
เอาใส่น้ำ อ๋อพร้อมไปโรงเรียนหรือยัง
ดูดดิ
ฮะ
ดูดดิ
พร้อมไหมคะ
ไม่ดี
แพนพร้อมไหมเนี่ยเอาพ่อถามโอ้
ไม่พร้อ ม
เอ้ยเอ้ยแตก แตกไหม
นี่ติดชื่อแล้ว
ไหนติดชื่อยัง โอ้ชื่ออะไรเนี่ย อืม นี่คุณครูให้ทำอะไร เขียนชื่อเหรอ เฮ้ยจะถูกแล้วจะถูกแล้ว เขียนพอพานน่ะพอพานเขียนได้ป่ะมันกลับหัว
มันก็เหมือนเลข6อ่ะ
ใช่ใช่
ไม่จานเลยจ้ะ
หืม
มันทำไม่เป็นนะ
ไหน โอเค ใส่กระเป๋าเหรอ
แล้วพรุ่งนี้ไอ้ไก่รับกี่โมง
พายกระเป๋าได้แบบนั้น
เก็บกระเป๋าด้วยสบายได้ไหม
พายกระเป๋าโอ้ย
ไหนดูซิจ้ะ
พี่แพร
แม่
เลิก4 โมง
ตอนนี้เป็นแผนใส่ชุดนักเรียนแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ พอดีไหม
อ่า กระโปรงเป็นอย่างนั้นลูก
โอ้สวยจัง
ของ อนุบาลกับประถมไม่เหมือนกัน
ไปโรงเรียนหนูก็ต้องใส่ชุดนักเรียน
นี่ต้องมีรูปของพี่แพรนะ พี่แพรเป็นชื่อข้างล่างข้างหลังตรงนี้ เอาเดี๋ยวมันปนกัน มันจะเลื่อนไม่ลง ให้เราดูไอ้นั่นอ่ะไอ้แบบของตัวเองอ่ะมันมีสองสี เพราะน้องอ่ะไม่ต้องกินเยอะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว10
นี่แผนก็แต่งตัวเสร็จแล้ว
แม่
โอ้ดีอ่ะ
นี่เนี่ยบนหน้าอกเห็นไหมชื่อตัวเองเห็นไหม เนี่ยที่ปักไว้อะนี่ อันนี้สัญลักษณ์แผ่นๆนี่สัญลักษณ์แผ่นๆใช่ไหม อ๋อเป็นอะไร
หยอด
อ๋อเป็นแครอท
มีผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชาย
เอาขวดน้ำแล้วขวดน้ำ
สวยไหม
เด็กนักเรียนใหม่
สวยเด็กคนนี้เก่ง เก่งไหมสั่งมางาไอ้มาก็นี่ลูกโอ้ ลมปากว่า
หืม
ฮะ เอานะ
แพมแพม
เดี๋ยว
พ่อถ่ายเป็นแพมมา
เอายัง ฮะ
นี่เด็กไปโรงเรียน
เอา เนี่ย
นี่
ได้แค่ลองเนี่ยลองเออเบี้ยวนิดนิด หาวหาวอีกแล้ว ฮะ ทำไม ก็ตรงดิ่ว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 ลงมานี่เลยเนาะเห็นไหม <laughs> เออจ้ะ ไป
น้องแพมใส่แว่นด้วยเหรอ อ๋อถอดแล้ว
เออใส่ ใส่แว่นไหมนักเรียน
อืม
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ถุง เสื้อทำดีๆปกเสื้อ
วันนี้วันที่อะไรวันที่3แล้วโอ้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็จะได้หยุดแล้ว
หยุด2 วันใช่ไหม สวยป่ะ
ชุดเด็กนักเรียนทั้งพี่ทั้งน้อง
โอ้โหสวยจัง
คือวันนี้จะรถติด แผนไปเยี่ยม อ้าวแอลกอฮอล์ด้วย อ่า ไป